เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Channel The Moof ครับสำหรับวิดีโอนี้ก็ถือว่าเป็นการมาตอบคำถามคุณผู้ชมนะครับที่คอมเมนต์มาในวิดีโอก่อนหน้านี้ว่าจริงๆแล้วเลฟเนี่ยเป็นผู้ชายไม่ใช่เหรอ ผมก็ต้องขออนุญาตคุณผู้ชมที่ติดตาม The Moof มาตั้งแต่ตอนแรกคงเข้าใจดีแล้วว่าทำไมผมถึงบอกว่าเลฟนั้นเป็นผู้หญิง จริงๆแล้วมันมีคำอธิบาย แล้วก็มีตัว cutscene มีเนื้อเรื่องที่ค่อยๆบอกเราในระหว่างที่เราเล่นอยู่แล้วนะครับถ้าคุณผู้ชมสังเกตแล้วก็ถ้าได้ฟังในตอนที่ผมได้เน้นย้ำแต่ทีนี้ก็น่าจะมีน้องๆที่ดูยูทูบเบอร์ท่านอื่นๆมาก่อนนะครับแล้วก็บางทีอาจจะพลาดประเด็นนี้ไปอาจจะฟังเขาไม่ทันหรือว่าไม่ได้ย้ำตรงประเด็นนี้นะครับผมก็เลยขออนุญาตมาเล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะครับว่าทำไมผมถึงคิดว่าเลฟนั้นเป็นผู้หญิงโดยเฉพาะชื่อเดิมของเขาที่มีชื่อว่าลิลลี่ มาเริ่มกันที่เบาะแสแรกกันเลยนะครับในช่วงที่เรากำลังจะข้ามสะพานไปอีกฝั่งในฉากนี้แอบบี้กับเลฟจะต้องเผชิญหน้ากับศัตรูที่เป็นฝ่ายสกาโดยในวินาทีที่พวกมันเห็นเลฟนี่คือ ชื่อที่พวกมันใช้เรียกเธอ
What does that mean?
It means no matter how many people or guns you have.
The apostate! Shit.
ชื่อลิลลี่นั้นเป็นเบาะแสแรกที่บอกกับผู้เล่นนะครับว่าจริงๆแล้วเลฟอาจจะไม่ใช่เพศชายอย่างที่ เราคิดก็เป็นไปได้
We need supplies.
ทีนี้ผมขอย้อนไปยังเบาะแสที่สองนะครับที่เรื่องราวนั้นบอกว่าเหตุผลอะไรที่ทำให้ยาร่ากับเลฟนั้นถูกไล่ล่าจากสกาที่เคยเป็นพวกเดียวกันมาก่อน ซึ่งประเด็นนี้ก็คือเลฟที่เป็นคนอธิบายเหตุผลทั้งหมด
Never seen scars going after scars before.
Seraphites.
What the hell did you do?
I shaved my head.
Fine, don't tell me. I really don't care.
เอาละครับเหตุผลที่สกานั้นไล่ล่าเลฟก็เพราะว่าเธอนั้นโกนหัวตัวเอง ซึ่งมันเป็นการผิดธรรมเนียมผิดจารีตบางอย่างของฝ่ายเซราไฟและถ้าเธอเป็นผู้ชายที่โกนหัวก็คงจะไม่แปลกอยู่แล้วคุณผู้ชมครับถ้าคุณผู้ชมยังจำได้ฝ่ายสกาที่เป็นเพศชายหลายคนจะมีลักษณะของการโกนหัวเหมือนกันหมดเหมือนกับว่ามันเป็นธรรมเนียมเป็นพิธีปฏิบัติที่ต้องทำเลยด้วยซ้ำที่สำคัญก็คือพวกเขาไม่ได้ถูกไล่ล่าจากฝ่ายเดียวกันแบบที่เกิดกับเลฟนั่นเอง
Where's the other apostate?
จากนั้นก็จะเป็น cutscene และบทสนทนาสำคัญที่ยาร่าจะเป็นคนบอกเรื่องราวและก็ background story ของเลฟให้เราได้ฟังครับโดยเฉพาะเหตุผลว่าทำไมเลฟถึงต้องโกนหัวตัวเองจนสุดท้ายมันส่งผลให้สองพี่น้องนั้นถูกไล่ล่าและได้สร้างความเกลียดชังที่เกิดขึ้นกับมารดาของตนเองอีก ด้วย
If she saw him like this, she'd strangle him with her bare hands. How much did he tell you?
Not much. I heard some of your people calling him Lily.
For a long time, I didn't understand why he was questioning the laws, the traditions. When he explained to me how he felt inside, I told him he had to keep it to himself. I was hoping he'd snap out of it. He seemed fine for a while. But then he shaved his head. Like one of the men. It was suicide.
Is that when you ran?
First, I screamed at him. I hit him.
Well, why do you think he did it now? Shaved his head, I mean.
Last week, he got assigned his role in the community. He wanted to be a soldier like me, but they decided he was to be a wife to one of the elders. It's tradition.
Poor kid.
และข้อมูลสุดท้ายที่ผมเอามาอ้างอิงให้ฟังจะเป็นข้อมูลจากเว็บไซต์ hitsee ดอท คอม ครับ ซึ่งเว็บไซต์อันนี้ก็ได้ตั้งคำถามเอาไว้เหมือนกันว่าเลฟนั้นเป็นผู้หญิงใน The Last of Us จริงๆ หรือเปล่า โดยคำอธิบายที่เว็บไซต์นี้บอกเอาไว้ก็คือ Lev is a transgender teenage boy in The Last of Us Part ทู หรือแปลตามประโยคก็คือเลฟนั้นเป็นคนข้ามเพศที่กลายมาเป็นผู้ชายในเกมเกมนี้ โดยถ้าพูดให้ถูกก็คือจริงๆแล้วเลฟนั้นเป็นทั้งสองเพศนั่นแหละครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราวัดจากอะไร ถ้าวัดจากโครโมโซมแรกเกิดของเธอก็คงจะเป็นเพศหญิงอย่างแน่นอน แต่ถ้าวัดตาม identity หรือว่าตัวตนที่ตัวละครผู้นี้เลือกเลฟที่คุณผู้ชมได้เห็น อยู่ในตอนนี้ก็คือผู้ชาย
Is frequency currently in use? This is...
โดยเกมก็ให้การเคารพตัวละครโดยการใช้สรรพนามเป็น เขา มาโดยตลอดรวมทั้งยังเคารพในจุดยืนของการเป็นเพศสภาพของเลฟ
Do you see a call sign anywhere? Oh, what?
อีกด้วย
It's a short list of numbers and orders.
เอาละครับสำหรับประเด็นนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็หวังว่า The Moof จะให้ความกระจ่างกับคุณผู้ชมได้ไม่มากก็น้อยนะสุดท้ายวิดีโอ
This is Abby from Santa Barbara.
นี้ผมลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ตอน หน้า
Can anyone hear me?
สวัสดีครับ
Santa
If the Fireflies are still out there,
Yeah.
what do you think they're up to?
I don't know. The goal was always to restore society. I mean, there's all sorts of ways to go about it.